สวัสดีสายตรวจผลัดเช้าและผลัดดึกนะครับ วันนี้เรามาปล่อยแถวกันที่ ศาลหลักเมืองอีกแล้วนะครับ เป็นการปล่อยแถวนอกสถานที่นะครับ เหตุผลในการมาปล่อยแถวนอกสถานที่ก็เพราะว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมา ได้มองเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าพวกเราพร้อม ในการจะปฏิบัติหน้าที่ดูแล ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่นะครับ นอกจากนั้นเรายังจะมา ทำความทำความดีนะครับทำความสะอาด จิตอาสาบริเวณศาลหลักเมืองด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั้งหมดแถวตรง กลับหลังหัน ครับทั้งหมดพร้อมตัว สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเอง ครับ สวมหมวก กลับหลังหัน เอาระเบียบ พัก